โดน ไปแล้ว โดน ไงท้องแล้วเนาะ เอาไงท้องนะตัวนี้ สวัสดีพี่ๆน้าๆน้องๆทุกท่านเลยนะครับ เรือผมก็ประกอบเรียบร้อยแล้วครับทุกคนนี่ดู ทุ่น4ลูก บันไดสูง4เมตร ปลอดภัยมากแข็งโป๊กเลยครับ ผมก็เลาะไปข้างบนนะครับเนาะ แล้วก็ไปลองดูนะครับว่าวันนี้จะเป็นยังไงหรือไม่ครับเพราะว่าที่นี่ครับตอนนี้น้ำกำลังขึ้นครับ วันก่อนผมก็มาซัดปลาชะโดหลายตัวนะครับเนาะ วันนี้ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงเลยครับ ไปครับทุกคนยังไงผมก็เคลียร์ของใส่เอากระเป๋าอะไรพวกนี้ครับ อยู่ข้างบนนู่นนะครับมาเคลียร์ใส่ในเรือให้เรียบร้อยเลยนะครับเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีที่หมายนะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามผลงานของผมและลูกเลยครับดูคลิปของผมนะครับจะเห็นปลาชัดแน่นอนเพราะว่าผมจะหันหลังใส่แสงแล้วก็ หันหน้าเข้าครับมันจะเห็นปลาชัดครับไปครับเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีที่หมายครับฝากกดไลค์กดติดตามไว้ได้เลยครับ ไปลุยกันครับผม อยู่ใต้น้ำ เสียงโชว์นะ โดน มา โดน เข่าโบ้เลย มาเต็มแรกเต็มแรกแล้วอุ้ยขาดโอ้โห น่าจะโดนไม่เต็ม โอ้ โอ้โห เต็มแรกไปซะแล้วทุกคนเอ้ย อยู่ใต้น้ำเลยอ่ะ เนี่ยผมมากับคู่ใจผมไง ไอ้นี่รู้ใจมากเลยแหละ โอ้โหใต้น้ำก็ลุยเลย เอาไหมทุกคนเอาไหม ตัวนี้ใหญ่มากอยู่โคตรไกลเลย ประมาณ20 เมตรได้เสียงโชคนะมันตัวใหญ่เนาะ เสียงโชคนะ โอ้ ไม่ถึงครับ ไม่ถึงไกลเกิน ที่จริงถึงแหละแต่ผมคำนวณไม่ถูก น่าจะ3 โลได้นะตัวนั้นอ่ะ อยู่ยังไกลเลยอ่ะ อยู่นู่นเลย ผมยิงตรงๆเนาะคิดว่ายางแรงพอแต่ว่า มันตกก่อนถึงตัวปลาครับ ตรงนั้นอ่ะน้ำไป ประมาณแค่หัวเข่าครับ <laughs> เอาใหม่ทุกคนเอาใหม่ ไปแล้ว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  โดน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 โอ้ นู่น ปอรู้ เกือบมองไม่ทัน โอ้โชคดีมากเลย ทุกคนเอ้ย โอ้โห ผมเห็นตอนแรกอยู่ตรงนี้เนาะ มันไหลไปนู่นเลย ดูมันจะวิ่งเข้าป่าครับ ดึงมาก่อน โอ้ยิงไกลนี่ <laughs> ยิงไกลอยู่ ดึงมาก่อนครับดึงมาก่อน อย่าหลุดเหมือนตัวแรกเด้อ เดี๋ยวดูแผลมันด้วยครับ ไซส์ใหญ่อยู่ เกือบ3 โลตัวเนี้ย ว่ายน้ำโคตรไวเลยตอนแรกผมเห็นอยู่นี่นะแป๊บเดียวถึงนู่นแล้ว ดึงมาก่อน มาใหญ่อยู่ครับใหญ่อยู่ เกือบ3 โลตัวเนี้ย เกือบ3อุ้ยมาน้ำตื้นมากเลย เดี๋ยวผมลงไปแกะข้างล่างเลยแล้วกันนะครับผม ข้างล่างนี่เลยครับทุกคนเอ้ย เกือบ3 โลตัวเนี้ย เดี๋ยว มา โอ้โหใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ ดีเล็กเลยนี่ โอ้ โอ้ ได้ตัวแล้วทุกคนเอ้ย โอ้ ครับผมก็ได้ตัวนะครับ2 โลกว่าครับผม2 โลกว่าแน่นอน เกือบ3 โลตัวนี้ โอ้ยิงไกลด้วยนี่ ตัวแรกผมยิงไกลกว่านี่นะ20 เมตรบวกๆตัวนี้ประมาณ 15-16 เมตร 17 เมตรได้อยู่ โอ้ มาลุยต่อเลยแล้วกันนะครับเนาะประเดิมแต้มแรกสวยๆแล้วไปลุยต่อครับผม ปาด ไม่โดน <laughs> เฮ้ย เฮ้ย ไม่โดน <laughs> โอ้ ปฏิโถ ปฏิถัง เฮ้ย โอ้โหไม่โดนจ้อย <laughs> หนึ่งกว่านี้จะมีที่ไหนอีกเนี่ย เฮ้ย อะไรกันนี่โอ้โห ทำไมทุกคนเอ้ย รุ่นประมาณ2 โล โอ้โหหนึ่งผมไม่ค่อยถนัดไงผมหาทางนี้เนาะ หาทีมมาตรงนี้โอ้ย ผมยิงพลาดอย่างร้ายแรง โอ้โหทุกคนเอ้ย ผมยิงได้ตัวนึง แต่ลืมกดกล้องอะทุกคน ดูดิ นี่ โอ้โห อัดทะลุเลย ลืมกดกล้อง นี่ เข้ากลางเป้านี่เลย โอ้โห ดูครับนี่ กลางเป้าทะลุข้างล่างเลยทะลุคางเลย ผมคิดว่าไม่โดนนะนี่ โอ้ ประมาณ2 โลกว่าครับเนาะ แม่ลืมกดกล้องเลย <laughs> ดีเลยต่อครับผม ตัวนี้ อยู่ใต้ใบบัว เลย โอ้ ขาวโบ้เลยทุกคนเฮ้ย ผมเกือบไม่เห็นนะ มันแซมมากับใบบัว <laughs> กดกล้องเกือบไม่ทันเลย ดู โอ้โห น็อกเลยทุกคน มันแซมมากับใบบัว ดึงมาก่อน รุ่น2 บวก กางเป้าเป๊ะเลย เดี๋ยว หน้าไม้วางก่อน โอ้ยมันแซมมาผมเกือบไม่เห็นเลย กล้องคงจับไม่ได้หรอกว่ามันสีเดียวกับ ใบบัวทุกคน เดี๋ยวดึงมาดูนะครับเนาะ เดี๋ยว2 กว่าเกือบ3ตัวเนี้ย โอ้ยหนักอยู่ หนักนี่เรื่องเลย เกือบ3 โลได้เลยนะนี่ กางเป้าแบบเป๊ะๆเลยทุกคนเอ้ย ยิงแบบนี้ยังไงก็ไม่ได้ดึงครับ เดี๋ยวนี่ โอ้โหกลางเป้า กลางเป้า2 บวก ลุยต่อเลยทุกคน สุดยอดลุยต่อลุยต่อ อยู่ๆมันก็มาโผล่ตรงนี้ เฮ้ยโดนจังหวะแรกนะจิบสวยมากเลย โอ้โห เฮ้ย โอ้โหกาน็อกเลย โอ้โห ถูกบ้างผิดบ้างผสมกันไปทุกคนเอ้ยดีต่อครับผม ครับทุกคนเอ้ยโอ้โห นี่ ตอนแรกนะผมกดกล้องไม่ทันอ่ะ ผมมองแต่ในนี้เนาะ มองแต่ในนี้เนาะนี่ มองตรงนี้ พอผมหันมาน่ะชิบหายจิบข้างล่างเรือนี่เลย มันจิบแบบสวยมากเลยแต่กล้องผมติดไม่ทันไง พอติดอีกทีมันเริ่มจมแล้ว โอ้โห ตัวเนี้ยรุ่น2 บวกที่เนี่ยไซส์เนี่ยจะเยอะ ยิงข้ามหัวมันครับ <laughs> ง่ายเกินยิงไม่โดนนะตัวที่2นะที่แบบยิงง่ายๆแต่เรายิงไม่โดนเนาะ มาเอาใหม่ครับ เหมือนโดนแต่ก็ไม่โดนนะครับลุยต่อครับผม ตัวนี้ไม่ใหญ่ตัวนู้นใหญ่กว่า ดูดิ ไหลมาแล้ว แต่ตัวนู้นใหญ่กว่า ตัวนี้โลกว่า ตัวนู้นใหญ่กว่า นู่นตัวเขียวนู่นน่ะ เควิน เควินเฮ้ยเควิน ตัวนู้นใหญ่กว่า โอ้โหเควินเอ้ย มันดมคองไก่ผมแล้วนะ ตัวนู้นน่ะใหญ่กว่า เขียวนู่นนะ มันไม่ขึ้นเลยอ่ะ ผมรอดูก่อน ตัวนี้ใจเย็น มันก็น่าจะอยู่ข้างล่างแหละ แต่ตัวนู้นน่ะใหญ่กว่า โอ้โหเควิน ตัวนี้โลกว่า โอ้ตัวใหญ่ไปแล้ว เดี๋ยว เผื่อมันจิบ ตัวใหญ่ไปเนาะ ตัวใหญ่ไปแล้วก็ซัดเควินนะกัน เควินใจเย็นๆไม่ต้องเดือดร้อน โลกว่าแน่นอนตัวเนี้ย ร้อยมันจิบก่อน โห โอ้ยลืมดู มันจิบแล้ว มันไปแล้ว โหผมไม่อยาก <coughs> ยิงตัวนี้ตัวใหญ่มันอยู่นู่นนะ ผมไม่อยากยิงตัวนี้ มาเควินมันมาแล้ว เควินจิบหน่อย เควินไม่จิบ โลกว่า รอกัน ดูเควินอยู่ข้างล่าง เควิน ได้ตำแหน่งเควินแล้วสัตว์ไงท้องเลยเนาะ เอาไงท้องนะตัวนี้ ไงท้องเลย มา โอ้โห ตัวนู้นใหญ่แต่แบบ โอ้ เสียดายเนาะ มันไม่ไหลมา ตัวนี้ก็โลกว่าครับ เควินเอ้ย ตัวใหญ่มันไม่มาทุกคน มาแต่ตัวโลกว่า โอ้โหตัวนู้นนี่เขียวปีเลย โอ้โห เก็บตัวนี้ก่อนเลยแล้วกันเนาะ ลุยต่อเลยทุกคนเลย ลุยต่อเลยต่อ
ครับทุกคนผมก็ขึ้นฝั่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาเจอกับน้องๆนี่นะครับเนาะ4 คน ให้น้องๆเขาช่วยผมขนเรือด้วยเลยครับนี่ ก็ผลงานของผมก็ได้ทั้งหมดนี้นะครับ4 แต้มนะครับ ตัวนี้ประมาณ2 โลกว่านะครับตัวนี้ครับประมาณสัก27 28ได้นะครับ นี่ก็รุ่นเดียวกันนะครับตัวนี้ก็ประมาณโลครึ่งได้ครับตัวนี้ครับโลครึ่งได้ ตัวนี้ก็โอ้โหตัวนี้ผมว่าน่าจะสัก3 โลได้นะตัวเนี้ย ตัวนี้สัก3 โลได้นะด้วยเกือบ3ครับ ครับผมก็เอาปลานะครับแบ่งปันให้กับน้องคนละ1 ตัวนะครับเนาะผมก็จะเหลือกลับบ้าน1 ตัวนะครับเพราะว่า น้องเขาก็มาตีเหยื่อปลอมเนาะ ได้ตัวหนึ่งเนาะใช่ไหม ก็เดี๋ยวผมก็จะแบ่งให้น้องเขาคนละตัวเลยแล้วกันนะครับเนาะเพราะว่าการหาปลาครับมิตรภาพไม่ว่าจะเป็นคนตกปลาคนยิงปลาคนนำปลาอะไรก็ช่างเลยครับเนาะพวกเราคือมิตรภาพที่ดีด้วยกันทั้งนั้นครับผมก็ไม่ได้ช่างนะครับผมก็แบ่งปลาให้น้องเขาเลยครับน้องเขาก็ช่วยผมยกเรือครับก็ถือว่าต้องขอบคุณน้องเขาด้วยครับครับทุกท่านยังไงผมก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามผลงานของผมและลูกเลยไปเดี๋ยวผมก็จะรีบเคลียร์ปลาเลยแล้วกันนะครับก่อนที่ฝนจะตกเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับทุกท่าน สวัสดีทุกท่านเลยครับผม